สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำน้ำตาลเคี่ยวมาฝากค่ะ สูตรเข้มข้นหอมอร่อย ทำได้สารพัดเมนู ใส่ส้มตำยำแซ่บสะดวก และเก็บได้นานด้วยค่ะ แม่บ้านใช้น้ำตาลโตนด ห้าร้อย กรัมค่ะ ใครจะใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บได้หมดเลยค่ะ ที่แม่บ้านใช้น้ำตาลโตนดเพราะว่าเขามีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยค่ะ น้ำสะอาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนๆบี้ๆให้น้ำตาลละลาย เปิดไฟกลางนะคะ เริ่มร้อนขึ้นแล้วค่ะ น้ำตาลเขาก็ละลายดีนะคะ พอเขาเดือดพล่านอย่างนี้นะคะ เร่งไฟกลางค่อนไปแรงได้ค่ะ เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มข้นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ข้นขึ้นนิดหน่อยค่ะ แต่ยังใช้ไม่ได้ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหม้อที่ต้มเล็กนะคะ ระวังเขาล้นด้วยนะคะ ถ้าเขาจะล้นเราก็ต้องรีบเบาไฟนะคะ เคี่ยวมาได้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ คนต่อไปอีก ห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ ข้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเขาจะข้นขึ้นอีกนะคะ ปิดไฟยกลงพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ เริ่มคลายร้อนแล้วนะคะ ดูความข้นของเขานะคะ เริ่มข้นขึ้นมานิดหนึ่ง อันนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนี่เขาคลายเย็นสนิทแล้วนะคะ ความข้นเขาก็ข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ นำไปเทใส่ภาชนะเก็บได้เลยค่ะ ใครจะใส่เป็นขวดเป็นกล่องก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ สูตรนี้กลิ่นหอมอร่อยค่ะ นำไปทำน้ำยำใส่ส้มตำ อร่อยแซ่บมากๆ ได้สารพัดเมนูนะคะ จะไปทำปลาราดพริก ปลาสามรส ไข่ลูกเขย ได้หมดเลยค่ะ หรือจะไปทำน้ำซอสสำหรับทำผัดไทยก็ยังได้ค่ะ สูตรนี้แม่บ้านไม่ได้ใส่ส้มมะขามเปียกกับน้ำปลานะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บให้ได้นานๆค่ะ อันนี้แม่บ้านขอแนะนำเมนูนะคะ ท้ายคลิป สามารถทำตามได้เลยค่ะ มีหลากหลายเมนูมากๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าเคล็ดลับดีๆ แม่บ้านจะนำมาฝากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ